สวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องปองปายแฟนคลับ FC สู้ขู่สู้คนครับพี่น้องครับ ตอนนี้ แต่งผ้าขาวมาแล้วครับพี่น้อง คลิปนี้บ่แม่นหยังเด้พี่น้องครับสีผ้ามาเบิงตัวจริงเสียงจริง เจ้าของผู้ก่อตั้งวง วงดนตรีแห่ง
สปท
อ่าเมืองสองคอนนะครับบ้านปากซองแขวงสะหวันนะเขตนะครับ นั่นก็คือพ่อลุงแสงเดือนนะครับอายอีพออาจารย์ลอยนี่แหละนะครับหรือว่าเจ้าของแบรนด์ วงดนตรีหนุ่มแสงเดือนนะครับนี่ครับเสือไล่ๆนะครับพี่น้องพ่อลุงสวัสดีครับ นี่นะครับอีพ่อลุงนะครับพ่อลุงหนุ่มแสงเดือนขอเสียงจักหน่อยเนี่ย เป็นจังไหนเนี่ยสบายดีอยู่ดีมีแห้งบ่
สบายดีอยู่ดีไม่แห้งอยู่
อืม
นี่มือกีตาร์สโลคนที่
ใส่ใส่เดี๋ยวนี้เอาถ้าทีละคนเดี๋ยวสิสัมภาษณ์ดอก <laughs> เมื่อกี้ตาจะเลยว่าตอนมาพ่อลุงตอนนี้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานจังไหน
บ่ได้เฮ็ดหยังดอกเฒ่าแล้วอยู่เฝ้าบ้าน
งานเฮาเด้
งานก็บ่ได้ไปค่าโควิด
งานนั่นวงนี่ได้
เขาก็ว่าเปิด ปิดวงได้สองปีแล้ว
อืมปิดวงได้สองปีแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ตามที่พี่น้องรับทราบน้ำกันนั่นแหละครับจัดร้อยนั่นแหละ
เพิ่นสั่งเปิดแล้วพอดีฝนตกออกงานบ่ได้
ช่วงนี้คือช่วงหน้าฝนแล้ว
ฝนแห้งแล้ว หน้าฝนแล้ว
สิออกงานใดก็คือช่วงออกพรรษา
ออกพรรษาพุ่นละจังสิออกงาน
ออกพรรษาลาพระเจ้าแล้วเฮาก็จังสิได้ร่วมอ่านตุ่มร่วมกันช่วงนี้ก็คือไม่ได้เอิ้นนักดนตรีกลับมาซ้อม
เออ
ถ้าถ้าซ้อมนักดนตรีเนาะลุงเนาะ
ถ้าซ้อมนักดนตรีซะก่อน
ครับผม
เตรียมออกก่อนพรรษา
เตรียมออกอ่าออกพรรษาก็คือลุยเลยบาทเนี่ยแต่ว่าภาวนาอย่างเดียวอย่าให้มันกลับมาอีก อันบักพญาโลค่าโควิดนี่
อื้อหือ
ให้มันหนีไกลๆแกงเขาป้าบนบัดนี้นะครับพี่น้องครับ
คัน คันโควิดมาแล้วบอกเขาเนี่ยเขาสิเหยียบคอมัน
แมนบอ
แม่น
เออเอาผู้นี้บาทนี่อันนั้นคือ อันนี้โซเลกันได้ผ้าขาวนะครับจัดดึงบ่ได้ใส่เสื้อก็เลยว่าจะเอากล้องไปหาเพิ่นบันไดนะครับโซเลกันได้ผ้าขาวครับนี่มาหาบ่ลุงนะครับบ่ลุงคนว่า มาเฮือนพ่อเจ้าของแล้วบ่เข้ามาอ่า หันสปปลาวนะครับมาเฮือนพ่อเจ้าของแล้วบ่นี่ครับเฮือนพ่อเจ้าของก็อยู่นี่ล่ะนะครับตะกี้เพิ่นก็อยู่นํกันเนี่ย แต่ว่าต่อพ่อเพิ่นก็ตอนนี้ก็มาฮอดก็ได้แต่บอกเพิ่นได้แต่บอกเพิ่นทางธูปนะครับ จุดธูปบอกเพิ่นนะครับว่ามาฮอดแล้วนะครับ พี่น้องก็ถือว่ามาฮอดแล้วก็ได้บอกเพิ่นทางนั้นล่ะนะครับเพราะว่าต่อพ่อจารย์ลอยก็เสียไปประมาณสองปีที่แล้วนะครับ ตามที่จารย์ลอยลงคลิปให้เบิ่งนั่นล่ะนะครับเอ้าอวยมาผู้นี้ผู้นี้คือผู้ใดสำบายดี
สบายดี
สวัสดีครับ
จุนทราไสยวงศ์
จุนทลาไซนาวงศ์
อดีตกีตาร์
โซโล
โซโล่ของหนุ่มเสียงเดือน
คือยุคแรกเลย
ยุคแรกตำอิด
อืม
อันนี้คือเพื่อนหัก
บอกง่ายๆคือเป็นเซียวกัน
เสี่ยวกัน
เซียวกันกับพะลุงเสียงเดือน อยู่น้ำกันตั้งแต่
แต่น้อยเท่าใหญ่
ต้นป่านนี้ซุมือยังอยู่น้ำกันอยู่
แม่นแล้ว อยู่น้ำกันอยู่
อืม
คันบ่ตายพุ่นแหละตายกันยังสิไปอยู่น้ำกันอยู่เลย
เอาไว้
ต่างแต่ผู้สิตายก่อนหรือบ่หั้นแหล้ว
จ้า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 
เจ้าเจ้า
มือมือกีตาร์โซโล่
เจ้า
ตะกี้นี่โอ้คักบอกไปงาน คนหลายบ่
หลายไปพุ่นแหละสารวันปากเซพุ่นแหละ
สมัยตะกี้นี่คือเป็นวงเฮากับบ่ทันใหญ่ปานนี้เนาะ
บ่แล้ว
สมัยตะกี้เล่นดนตรีแนวลำวง แม่นบ่บ่
ใส่ลำเรื่อง ละครลำ
ลำเรื่อง
ลำเรื่อง
ลำเรื่องบอกง่ายคือว่าคันบ้านเฮาก็
ทั่ว
บอกง่ายคือบ้านเฮาก็ประมาณว่าลำลำหมู่ล่ะเนาะ
แม่นแล้ว
เออลำเรื่องคือลำหมู่
ลำเรื่องต่อกร
อ่า
ไปคอนเสิร์ตเลยแม่นชายแดน
ลำ อ
เซโปนลงมา
ืมครับครับครับ
ทางใต้เลยแม่นสาละวัน
ครับ
ปากเซ
ครับลำเรื่องต่อก่อนทำนองหยัง
อิงอิงตามคันว่าบุญมีมันทำนองอุบล
อุบลโอ
อืม้ขอนแก่นบ่มี
โอ้ยฟ้าเอ้ยฟ้าห้องความนี่บ่
เปื่อยขาว หักจื้อได้อยู่ก่อนลำหน่อยหนึ่ง
อืมเอาเอาดูจังหน่อยดูเอามือกีตาร์ก็สิลำได้ตะกี้ได้สมัยตะกี้ได้ครับพี่น้อง อันนี้คือว่าอ่าสมัยตะกี้เพิ่นลำแบบจังไดอะนะครับ อันนี้คือยังจื้อได้อยู่เนาะเอาจักหน่อยท่อนหนึงเอาเอา
เอาแบบลำเดินเนาะ
เอาลำเดินลำเดิน
เจ็บหลายเด้
เดินน้ำเดินเดิน
ยามถือคอน
เดินเดินน้ำในที่ล่ะ
เมียหลอนตีจนหัวไข่เมียเอ่ยเมีย
อืม
เจ้าสั่งมาโพดหายจนไทยบ้าน นั่นซาลือย้อนว่าเฮานี่ดื้อคือมักเที่ยวหาลมสาว บาดถึงข้าว เขาตามพบ จึงถือตบด่านำนอตำปอย อันนี้เป็นลำเดิน
โอ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เพิ่น้เป็นนักแต่งแล้วเป็นนักร้องเป็นนักแต่ง
เดี๋ยวนี้
สมือเป็นคู่เพลงบ่พ่อ
เออ
เจ้าทั้ง
อาจารย์แต่งเพลง
อันนี้เนี่ยมันแต่งเองร้องเองลำเองเดี๋ยวนี้เจ้าเจ้า
ตัวนี้แม่นบ่พ่อโอ้นะครับ พี่น้องครับ
อืม
ซื้อว่าคือว่าซุมือนี่ขังแล้วมาเป็นคู่เพลงมาเป็นอันแต่คนแต่งก่อนล่ำแล้วเนาะ
ว่าจะ เจ้าเจ้า จุดเริ่มตะอิดเพลงสาวพังเฮงแม่นลูกชายอึงนี่มนตรีนี่อัดให้
สาวหยังเพลงหยังก็
เพลงสบ้านลงหักสาวบ้านพังเฮงบอก
บ่แรกๆเลยแม่นบ่
แรกๆเลยมัน
พ่อเป็นคนแต่ง
แต่งร้องเองเลย
โอ
ได้เข้าห้องอัดของหนุ่มเสียงเดือนตามอิด
้ แตะกี้บ่น่ะ ประมาณจักปีย้อนหลัง
ถามอึ้งดูจักปี
เออเอายางหัวต่อชื่อบ่ได้เหรอ
เรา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 เคยแต่งเพลงให้ต่อยนิพนธ์อยู่
ว่า
อืม
ต่อยนิพนธ์นี่คือศิลปินของเมืองลาวเฮา
แม่นแหละ เคยแต่
เพลงเพลงหยังดังของเพิ่นต่อยนิพนธ์
คอยแต่งให้แล้วแม่นผิดหวังย้อนโทรศัพท์
บ่เพลงเพลงดังๆที่คนรู้จักหลายๆไหมมันไม่ผู้ใดแต่งก็อยาคือเพลง
สาวธาตุพนม
สาวถาดพนม
เออตัวนั้นแหละดังหูจัก
อืม
ดังเฮี้ยงแม่นบ่
ทั่วโลก
ดังแห้งกับ
ซื้อซื้อ
ทั่วโลก
เมียผม
ซื้อศิลปินว่าต่อยนิพนธ์
ตอนนี้พุ่นคอืยเคยแต่งเพลงให้
อ ม
และคำสว่างก็เอาไปร้องก็หลายคนอยู่เอาไปร้อง
อ๋อแสดงว่า
เดี๋ยวนี้คอยอยากให้เพลงอันเหยียบขี้ควายพระราชนะนะเดี๋ยวนี้
เหยียบขี้ควายพระราชนั่น
ก็อยากให้ทะลุ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตครับเหยียบขี้ควายพระราชนี่กาคันสิแปลเป็นบ้านเฮาก็คือว่าเหยียบขี้ควายหมื่น <laughs>
ก็
ลื่นลื่นเออพระลาดนี่คือ
สั่งร้านซ้าย
พระลาดนี่คือลื่นนะครับเหยียบขี้ข้วยพระลาดคือว่าเหยียบขี้ข้วยละมื่นนะพี่น้องมื่นหัวแตกหัวแตน
อืม
<laughs> เป็นเพลงตลกแม่นบ่พ่อ
เจ้าเจ้าทะลุเอาไปล่องได้
เพิ่น เพิ่นว่าสิเอาเพลงให้อาจารย์ลอยนะครับพี่น้องครับดนตรีม่วนบ่พ่อ
จานอึ้งพี่ด้วยเฮ็ดบาด
เอาจักท่อนดู
ฝนลินยามแรงอ้ายแข้งไปหนาวขนาดเลยเหยียบขี้ควายพลาดส่งค่อยขาดอยู่วางขาเลี้ยวหาน้ำล้างทางใดบ่มีแล้วนาอายเองก็หมดปัญญา
ตัด
เบิ่งแข้งขา มันเหม็นหายแหง
โอเคพ่อพ่อพ่อเขาสิเอาเขาสิเอาพ่อ
อ่าขอบใจขอบใจ
เฮ็ด เฮ็ดเป็นสามชาได้ได้บ่เนาะ
เจ้าเจ้า
เฮ็ดเป็นสามชาได้เพลงเดียว
บริโลได้
เพราะว่าเพลงตลกมันต้องม่วน
แม่แล้ว
เออเสียมาเอาอันซะ
จักว่าเอาไปลองจักว่าดีอยู่เมืองไทยเนาะ
แม่นครับ แต่ว่าเฮาต้องมาดัดแปลงให้มันเป็นทันสมัย เป็นเป็นเนื้อร้องเฮาสิเป็นแบบว่าโบราณเฮามาดัดแปลงเป็นทันสมัยใส่ดนตรีทันสมัยได้กันเลยจานอึ้งเนี่ยไปใส่ล่ะไปแล้วจานอึ้งใส่ดนตรีเด้อเพลงนี้เด้อจบเพลงอยู่แม่นบ่เพลงนี่จบได้เนาะเขียนไว้แล้วแม่นบ่
ครับครับ แม่แหละ จบก็ จบแต่งก็แต่งอยู่ในเฮือนนี่ล่ะ
บ่แน่พี่น้องครับ
กับพวกศิลปินของแสงเดือนในตำนี้เพลงนี้นะ
ครับครับ
เลยเพลงนี้อันไผศิลปินของอยู่ขมวนอยาก
อยากได้บ่
อยากซื้อเอาไปแล้ว
โอ้แต่ว่าบ่ทันให้
ลุงบ่ขายให้ฮะ
บ่ทันให้
บ่
เอาไว้ให้ เอาไว้ให้หลาน
ก็ป้าไว้นี่แหละเพลง
อ้าวล่ะครับพี่น้องบ่แน่
สาใจคิดอยากให้คันว่า
อ้อๆ
พิมพ์หาปล่อยไฟได้ตอนนั้นว่าสิให้ปล่อยไฟ
โอ
คิดอ้ยากให้ละล่ะนะ
โอ้แต่ว่าติดต่อบ่ได้
บ่
โอ้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังซั่นน่ะสิเปลี่ยนของของลอยแล้ว
บ่
บ่แน่ได้พี่น้องอาจ
ร้อยนี่ล่ะ
อาจ
เฮ้อก็ให้ร้อยนั่นแหละด้านซ้ายเขานี่แหละเนาะ
อาจสิได้ อาจสิได้เพลงนะครับบ่แน่ได้พี่น้องนะครับ ตอนนี้กำลังหาเพลงอยู่เมื่อวานก็ไปหาอาจารย์เสานิรันดร์นะครับไปหาอาจารย์เสานิรันดร์ผู้แต่งเพลงหลงมักเมียเขาคันเว้ากะยานคนใดยินเมื่อวานไปหาเพิ่นอยู่
อืม ลุงว่าอยากแต่งเพลงอัน
อยู่ในแขวงสะหวันนะเขต
ลงหักน้องเมีย
ลงหางน้องเมียอืมแต่ว่าผมไปบอกเล่าเมื่อวานเนี่ยแต่งให้ข่อยในเด้อเพลงหนึงลงมักแม่ห้าง
ขาแล้วเนาะ
มันจังสิหากินง่าย
อืม
เออคันมัก
อ้าวชิ
คันมักผู้สาวบ่ปานใดคันมักแม่ห้าง
มีแต่ศิลปินมาพบกันดีใจ
ครับครับพี่น้องครับ
ฝากเนื้อฝากตัวลำซ้ายอยู่
ครับ
ฟังของในเด้อทุกคนพี่น้อง
จ้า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 ครับ ผมนะครับ
ให้หักแพงเล่าหลายๆ
อืม
แล้วมายามเมืองเล่าวแน่
ครับ ต่อไปก็สิได้มาพี่ละบัดนี่นะครับเพราะว่าพ่อลุงว่าให้มาพี่ละมาอยู่พี่ละ
อ่า นั่นแหละ
นะครับ มาซอยวงทั้งพี่ อีกจักหน่อยนะครับก่อนออกพรรษานี่เฮาก็สิได้ร่วมวงกันนักดนตรีนักเสพเฮาก็สิได้มาพี่เนาะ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 พอเนาะ
นั่นแหละ แม่นนะ
แล้วก็จังไดถ้าเบิ่งคลิปนะครับอาจารย์ลอยก็สิอัปเดตคลิปให้เบิ่งในกลุ่มศิลปินของวงดนตรีหนุ่มแสงเดือนนะครับจักปีก็ลุงวงเฮา
สามสิบปลาย
ตั้งแต่ตั้งมา
สามสิบแปดพุ่นแล้ว
สามสิบแปด
ป๊าดตั้ง
ซ้ำ
ตั้งแต่ผมตั้งแต่ผมบ่ทันเกิด เออผมเกิดแล้ว
คอยเหตุการณ์
อึ้งยังน้อยๆอึ้งน้อย
ผมผม
อายุอายุการ
ๆอึ้งเขากำลัง
ผมสี่สิบผมสี่สิบพอดีตอนนี้
อึ้งอึ้งหันผมนี่แหละป้อนเขาแต่ยังน้อยหัน
จานอึ้งนะบอ
แม่นแหละครับ
อืมนอนมาไปแล้วจานอึ้งไปแล้วนะครับ อิ่มแล้วบอกว่าท่านได้กินน้ำอยู่เนี่ยเดี๋ยวสิกิน
เออกินกันมา
อันนี้ซื้อมาเมื่อวานนี่
เออ
นะครับ ใส่อัวอันยังก็ใส่อัวอันยัดเลือด อืม
อันนี้
ปลาแดกตอนบ้านเฮา
ปลาแดกตอนบ้านเฮาเขาเอิ้นปลาล่าปลาล่า
ครับครับ เอาเว้ากับพี่กับน้องก่อนนะครับ ว่าก่อนก่อนสิออกพรรษานี่นะครับอาจารย์ร้อยสิบห้าไป อ่า อ่าผ้าผ้ามาเบิงนะครับ การซ้อมของนักดนตรีของวงดนตรีหนุ่มแสงเดือนนะครับสินี่ละห้องซ้อมมาอยู่นี่แหล้วเนาะลุงเนาะ
แม่นแหละ
อาจสิตั้งเป็นเวทีลอยเนาะตั้งเป็นเวทีลอยแล้วก็ให้ซ้อมกันอยู่นี่นะครับเดี๋ยวจะได้รอติดตาม แต่ว่าก่อนสิครับไทยนี่เพราะว่าจะมามาเจ็ดมือมาอาทิตย์หนึ่งนะครับ
อ้าว
หมายกำหนดขึ้นมาอาทิตย์หนึ่งนะครับก่อนสิครับไทยสิพาพี่น้องไปหาเลาะแถวบ้านนอกบ้านหน้า ไปหากินปูกินปลาไปหาเบิ่งผู้เสียผู้สาวหาบน้ำหาบในนะพอไปเบิ่งผู้เฒ่าตำหู
เออเออเออ อืมเอิ้นพ่อลุง
เออสิพาพี่น้องเออสิพาไปเบิ่งจังสั้นเออ เพราะว่าคันไปจังสั้นพี่น้องสิมักน่าเนี่ยเขาเจ้าจะเบิ่งแบบว่า
เขาจะเห็นภาพเห็นหน้าเห็นหน้าสด
แม่น ภาพเก่าๆสมัยโบราณบ้านเฮาว่า
อืม
มันมันคือกันกับอีสานแต่กี้ เพราะว่าลางคนก็มางเฮือนมางหยังถิ่มเฮ็ดเฮือนปูนเฮือนหยังแล้ว แต่ว่าทางพี่ยังมีอยู่จากป้าเขาเจ้าไปเบิ่งกันนะนะครับเอาเดี๋ยวจะได้ติดถ้าติดตามคลิปหน้านะครับคลิปนี้เนี่ยพ่อลุงก็ไปแล้วนะครับเอาบ่เป็นหยัง
อืมบ่เป็นหยังไปเวียกไปเวียก
เพิ่นกล้าเวียกเพิ่น นะครับเอาเฮาก็สิกินข้าวบัดนี้ก็สิคุยครับพ่อลุงเราต่อนะครับเนาะเอาพี่น้องคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับพ่อแล้วเนาะงานตัวจริงเสียงจริงของอ่าหนุ่มแสงเดือนเลยว่า
ยัง อ่า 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 เจ้าเจ้า
ลุงแสงเดือนนะครับพอแล้วอันนี้ก็เป็นเซียวเพิ่นนะครับเป็นคู่เพลงเป็นอาจารย์ประพันธ์เพลงนะครับผมเอาคลิปนี้ขอบคุณหลายๆพี่น้องไปแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ